คนให้อาหารปลา ให้อาหารปลา หนึ่งกะละมังไม่พอกินค่ะ ให้อาหารปลายามเช้า ยามเช้าเราจะให้อาหารปลา ทุกวัน แล้วก็ตอนเย็น สองเวลานะคะ สองเวลาเช้าเย็น ดอกบัวก็แดง ดอกบัวแดง แล้วเราจะเดินมาข้างทางนี้ หำ ว้าย อรุณยามเช้าค่ะ อรุณยามเช้า ตัวนี้ก็ชอบมา ชอบมาแม่ไปไหนก็ไป ไปได้ไปไปไป อืม มะเดื่อ มะเดื่อ มะเดื่อป้องกินไม่ได้เด้อล่ะ ธรรมชาติเด้อ อืม เต็มเลย กินได้ไหมคะแบบนี้ เต็มต้นเลยจ้ะ อืม ไปถึงนู่น อืม อืม ไป แล้วก็ไปต่อ มีกอไผ่อะไรเนาะ น่าจะเป็นไผ่ป่า มีไผ่อีกอย่างหนึ่ง เนาะ ธรรมชาตินะคะ ต้องมาซ่อมรั้วทำรั้วใหม่ อ๋อตรงนู้น นี่ดินมันพังลงมาเนี่ย อืมดินมันพังลงมา เยอะอยู่ปีนี้ ความเสียหายเยอะอยู่ อ่ะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ